เอาแล้วนะคะ สำหรับกลยุทธ์การพัฒนางานในสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศนะคะเราก็ต้องมาทราบก่อนว่ากลยุทธ์นั้นหมายถึงอะไรค่ะกลยุทธ์ก็คือวิธีการนะคะที่เราจะบรรลุจุดประสงค์ที่เราตั้งไว้ค่ะ เป็นการบริหารงานนะคะขององค์การโดยสร้างความสัมพันธ์ระหว่างองค์การให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมขององค์การของเรานะคะ ทีนี้เมื่อเราทราบแล้วว่ากลยุทธ์เนี่ยคือเป็นการบริหารให้บรรลุจุดมุ่งหมายนะคะเราก็ต้องมาทราบถึงความเป็นเลิศค่ะ ความหมายของความเป็นเลิศที่เราต้องการให้สถานศึกษาของเราบรรลุนะคะ ความเป็นเลิศเนี่ยมันคือสถานภาพที่เป็นนามธรรมค่ะเพราะว่ามนุษย์บางคนตีความความเป็นเลิศต่างกัน อย่างเช่นที่เราบอกไปแล้วนะคะว่าขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมเช่นโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่เน้นความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ ก็อย่างเช่นโรงเรียนที่เน้น World Class Standard School เช่นในสุรินทร์ของเราก็จะมีโรงเรียนใหญ่ๆโรงเรียนสุรวิทยาคารโรงเรียนสิรินธรเราก็จะเน้นทางด้านวิชาการว่าเด็กที่จบจากโรงเรียนนี้จะต้องสอบเข้าเรียนต่อได้ นะคะ 100% หรือว่า 90% ก็แล้วแต่โรงเรียนบางโรงเรียนก็เน้นความเป็นเลิศทางด้านวิชา ขออภัยค่ะทางด้านกีฬาเช่นโรงเรียนกีฬาประจำจังหวัดต่างๆหรือความเป็นเลิศทางด้านอาชีพ เช่นโรงเรียนเกี่ยวกับอาชีวะนะคะอาชีวศึกษาเทคนิคความเป็นเลิศของเขาก็จะเน้นไปทางด้านของอาชีพซึ่งผู้บริหารต้องทราบสภาพแวดล้อมของโรงเรียนของเราก่อนนะคะเพื่อที่เราจะได้วิเคราะห์กลยุทธ์ กำหนดกลยุทธ์ปฏิบัติตามกลยุทธ์และควบคุมและสุดท้ายเราต้องมาประเมินผลกลยุทธ์ของเราค่ะเพื่อสู่ความเป็นเลิศที่เราพูดมานะคะ ในทางการบริหารโรงเรียนนะคะเป็นภารกิจของผู้บริหารอยู่แล้วที่เราจะต้องแบ่งงานออกเป็น4ฝ่ายเพื่อสะดวกแล้วก็ง่ายต่อการบริหารของเรานะคะ โดยงาน4ฝ่ายนั้นก็จะแบ่งเป็นงานฝ่ายวิชาการ บริหารทั่วไปบริหารบุคคลแล้วก็บริหารงบประมาณนะคะในขั้นตอนแรกนะคะขอกล่าวถึงการบริหารงานฝ่ายวิชาการก่อนค่ะ การบริหารงานวิชาการนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับนักเรียนโดยตรงเพราะว่าเป็นการบริหารเพื่อมุ่งพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนพัฒนาให้นักเรียนมีคุณลักษณะที่ พึงประสงค์นะคะ โดย เราก็จะใช้กลยุทธ์ทางด้านงานวิชาการนะคะผู้บริหารที่จะบริหารวิชาการได้สู่ความเป็นเลิศเราต้องทราบก่อนว่าปัจจุบันนี้โรงเรียนของเรานะคะดำเนินการเป็นอย่างไร อนาคตต้องการไปที่ใด และทำอย่างไรเราถึงจะไปถึงจุดนั้นค่ะ และทำอย่างไร เราได้ทำตามที่เราต้องการหรือไม่นะคะโดยเราก็จะพูดถึงกลยุทธ์ที่1นะคะการวางแผนงานวิชาการค่ะ ผู้บริหารจะต้อง สร้างทีมขึ้นมาค่ะ เช่นทีมงานด้านวิชาการเราก็ต้องหาผู้ที่มีความรู้ทางด้านวิชาการนะคะ มาเป็นทีมเพื่อช่วยกันทำภารกิจให้ชัดเจนโรงเรียนเรากำหนดไปเลยเช่นเราบอกว่าโรงเรียนของเราจะต้องผ่าน O-NET ทั้งหมด8สาระระดับประเทศต้องผ่านหมดเลยทีมวิชาการกำหนดมาแล้วจากนั้นเราก็จะไปสร้างกรอบ ความคิดเห็นร่วมในโรงเรียน ตกลงกันค่ะว่าเราจะมีการช่วยกันลงมาติวนะหรือว่าช่วยกันหาหนทางที่จะทำให้เด็กของเรานั้นประสบความสำเร็จจากพันธกิจที่เราตั้งไว้ว่าเราจะผ่านคะแนน O-NET ให้ได้ทั้ง8กลุ่มสาระค่ะจากนั้นขั้นตอนที่4เราก็จะไปสร้างแผนการดำเนินงานนะคะว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่เราได้ตั้งไว้และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการปรับปรุงกระบวนการนะคะ โดยในเรื่องของกลยุทธ์การวางแผนงานด้านวิชาการนี่นะคะเราจะใช้กระบวนการของ PDCA เข้ามาช่วยค่ะในการดำเนินงานเพื่อให้เป็นระบบ เช่นในด้านของวิชาการขั้นแพลนนะคะเราก็จะศึกษาระเบียบและแนวปฏิบัติเกี่ยวกับงานวิชาการ ขั้นดูนะคะตัวดีเราจะจัดทำโครงสร้างหลักสูตรและสาระต่างๆเพื่อให้ตรงกับมาตรฐานที่ ได้กำหนดไว้นะคะ ขั้น C เราก็ต้องมีการนิเทศค่ะการใช้หลักสูตรและติดตามประเมินผลนะคะว่าที่เราใช้ไปนั้นได้ผลเป็นอย่างไรบ้างและขั้นสุดท้ายตัว A นะคะ Act ก็คือการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรตามความเหมาะสมค่ะ เมื่อเราได้กลยุทธ์ทางด้านวิชาการแล้วนะคะเราก็จะมาสู่กลยุทธ์ที่2ค่ะคือพัฒนาการจัดการเรียนรู้ค่ะโดยใช้กระบวนการ PDCA เข้ามาช่วยในการจัดการส่งเสริมนะคะก็คือขั้น P เราจะส่งเสริมให้คุณครูเนี่ยจัดทำแผนการเรียนรู้นะคะ D ก็คือส่งเสริมให้ครูจัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลายนะคะมีการใช้สื่อเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ C ก็คือจัดให้มีการนิเทศการเรียนการสอนแก่ครูนะคะผู้บริหารเนี่ยต้องให้ความอบอุ่นกับคุณครูหน่อยนะคะต้องติดตามคุณครูว่าที่เราได้วางแผนกันไปได้จัดกระบวนการเรียนรู้กันไปคุณครูเป็นอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ขั้นตอนสุดท้าย A ก็คือส่งเสริมให้มีการพัฒนาครูค่ะเมื่อครูมีความเข้าใจมีความตระหนักถึงหน้าที่ของตนเองแล้วนะคะ ก็การทำงานก็จะมีประสิทธิภาพ เพราะว่าผู้บริหารเป็นการผ่อนแรงผู้บริหารด้วยเมื่อคุณครูนะคะ ได้ตระหนักถึงหน้าที่ของตนเองแล้วก็จะทำให้การบริหารนั้นง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าเราจะได้สู่ความเป็นเลิศที่เราตั้งไว้ได้ง่ายขึ้นค่ะ กลยุทธ์ที่3นะคะก็คือเพิ่มประสิทธิภาพในการวัดผลประเมินผลค่ะ การที่จะทำงานวิชาการได้ สู่ความเป็นเลิศนะคะ เราก็ควรจะกำหนดระเบียบปฏิบัติเกี่ยวกับการวัดผลประเมินผลของสถานศึกษาค่ะ ส่งเสริมให้ครูจัดทำแผนการวัดผลและประเมินผล ส่งเสริมให้คุณครูดำเนินการวัดผลประเมินผลค่ะ เทียบโอนความรู้ทักษะประสบการณ์และผลการเรียนนะคะ กลยุทธ์ที่ 4 ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญนะคะ เพราะว่าเป็นกลยุทธ์ที่จะทำให้คุณครูได้พัฒนาตนเองนะคะ ส่งเสริมการวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาค่ะ ขั้น P ที่ทุกคนควร จะตระหนักก็คือการวิเคราะห์นะคะ ระบบการประกันคุณภาพภายในและมาตรฐานการศึกษาค่ะ ส่งเสริมให้ครูศึกษาวิเคราะห์วิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ค่ะ ประเมินผลการจัดทำวิจัยในชั้นเรียนค่ะ และประสานความร่วมมือในสถานศึกษาค่ะ กลยุทธ์ที่ 5 ก็คือพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษานะคะ งานประกันก็ถือว่าเป็นงานที่ส่งผลโดยตรงต่อวิชาการนะคะ ที่จะทำให้ วิชาการของเราเนี่ยพัฒนาสู่ความเป็นเลิศได้นะคะ ต้องจัดระบบโครงสร้างองค์กรก่อน เพื่อให้ทุกคนเข้าใจในงานที่เราจะทำนะคะ แล้วก็มีการดำเนินการตามแผนการพัฒนาคุณภาพของการศึกษาค่ะดำเนินการพัฒนาตามแผนตรวจสอบนะคะ แล้วก็เราต้องประสานงานกับทุกฝ่าย แล้วก็หน่วยงานอื่นด้วยนะคะ เพื่อเป็นการช่วยเหลือให้การดำเนินงานของหน่วยงานของเราเนี่ยเป็นไปตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะคะ และกลยุทธ์สุดท้ายสำหรับการบริหารทางด้านวิชาการนะคะ ก็คือการประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาองค์กรอื่นนะคะ เป็นการสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็งนะคะ ในบางเรื่องที่โรงเรียนของเราอาจจะยังขาด แต่ว่าสถานศึกษาใกล้เคียง อาจจะมีบุคลากรที่เก่งหรือว่ามีความพร้อมมากกว่า เราก็จะสามารถประสานงานกับองค์กรอื่นๆได้นะคะ โดยการพัฒนา ขั้น P นะคะก็คือประสานความร่วมมือช่วยเหลือในการพัฒนาด้านวิชาการ ขั้น D สร้างเครือข่ายร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับองค์กรอื่นๆ เช่น ที่เครือข่ายการจัดการของโรงเรียนของดิฉันนะคะ จะมีการสร้างเครือข่ายแก้ปัญหาเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ทุกโรงเรียนจะออกข้อสอบนะคะเพื่อที่ใช้เป็นแนวในการวัดประเมินเด็กก่อนในขั้นแรกเมื่อเราประเมินเด็กเรียบร้อยแล้วว่าเด็กที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้มีจำนวนเท่าไหร่นะคะในแต่ละโรงเรียนก็จะส่งตัวแทนมาเพื่อที่จะคุยกันนะคะว่าเราจะมีแนวทางในการแก้ปัญหาอย่างไร นะคะเมื่อได้แนวทางแล้ว แนวทางที่ว่าก็คือมีสมุดคำศัพท์นะคะให้เด็กไปอ่านทุกวันนะคะแล้วก็ทำความข้อตกลงกับชุมชนแล้วก็ผู้ปกครองด้วยว่าจะต้องให้เด็กนำสมุดนี้ไปอ่านทุกวันแล้วผู้ปกครองก็เซ็นกลับมานะคะแล้วก็จะเป็นคำพื้นฐานศัพท์พื้นฐานที่เด็กเจอทุกวันเจอบ่อยๆ เมื่อเด็กได้อ่านบ่อยๆคราวนี้ก็พออ่านคำได้นำมาเรียงกันเป็นประโยคค่ะแล้วก็มีการวัดผลสุดท้ายนะคะเพื่อประเมินว่าเด็กมีพัฒนาการหรือไม่โดยทำกันทั้งเครือข่ายนะคะไปกันทั้งระบบก็คือเป็นการสร้าง เครือข่าย กับสถานศึกษาและก็องค์กรอื่นนะคะแล้วก็มีองค์การอื่นๆเข้ามาช่วยด้วยเช่นอบต.ก็จะให้งบมานะคะทางผู้ใหญ่บ้านก็จะประกาศ กระตุ้นลูกบ้านผู้ปกครองนะคะว่าให้ช่วยกันดูแลลูกหลานบุตรหลานของท่านด้วยนะคะจากนั้นขั้น C ก็คือดำเนินการรายงานผล อย่างที่บอกไปนะคะว่าเราก็ต้องมารายงานผลกันว่าที่เราได้แก้ปัญหาไปนี้นะคะมีผลออกมาเป็นอย่างไรบ้าง ต้องปรับปรุงอะไรบ้างนะคะก็จะเข้ากับขั้น A ก็คือประชุมกรรมการเพื่อหาแนวทางแก้ไขและพัฒนาต่อไปนะคะสำหรับกลยุทธ์ทางด้านวิชาการ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะต่อไปขอเชิญท่านรับฟังเรื่องของการบริหารงานงบประมาณค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ